ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูล การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูสายงานการสอน เพื่อให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ตามหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกศูนย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของนายวัฒนาแก้วมงคล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สาม นายวัฒนาแก้วมงคล เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อายุ สามสิบสอง ปี จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านคำขาม จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนดงมูลวิทยาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี รวมอายุรับราชการ เจ็ด ปี การปฏิบัติการสอนที่ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนตามตารางสอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสาม จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหก จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับเก้า จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสิบสี่ จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสี่ จำนวน สอง คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสิบ จำนวน สอง คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนติวโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สอง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือวิสามัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุมคลินิกคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ โดยมีชั่วโมงการสอนรวม ยี่สิบเอ็ด คาบต่อสัปดาห์ภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสาม จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหก จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับเก้า จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสิบ จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสิบสี่ จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนการติวโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สอง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือวิสามัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุมคลินิกคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ โดยมีชั่วโมงการสอนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คาบต่อสัปดาห์ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนดตามว ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกศูนย์ ดังนี้ หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ STEM Education ที่เน้นทักษะกระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์และสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยงานที่จัดหน่วยพัฒนาครูบริษัทอมร แปดห้าห้าแปด พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรมทางการศึกษาจำกัดระหว่างวันที่ เก้า ตุลาคมถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง โดยมีชั่วโมงการอบรมทั้งสิ้น ยี่สิบ ชั่วโมง หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหก สอง ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการงานธนาคารโรงเรียน สี่ ปฏิบัติหน้าที่คณะทำงานสภานักเรียน ห้า ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบครูเวรประจำวันศุกร์ หก ปฏิบัติงานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชาโรงเรียนมอบหมายการปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆเพื่อขอรับการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูสายงานการสอนเพื่อให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษตามหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกศูนย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุ หนึ่ง การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร นายวัฒนาแก้วมงคล มีการจัดทำหรือพัฒนาหลักสูตรรายวิชา หรือสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้รวมทั้งการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้นายวัฒนาแก้วมงคล มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ นายวัฒนาแก้วมงคล มีการจัดทำหรือพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น มีกิจกรรมการเรียนรู้วิธีปฏิบัติ Active Learning โดยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และการวัดประเมินผล เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ และประเมินผลหน่วยการเรียนรู้ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง นายวัฒนาแก้วมงคล ได้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล แผนการจัดประสบการณ์ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ นายวัฒนาแก้วมงคล มีวิธีการจัดการเรียนรู้อย่างแยบยล โดยใช้เครื่องมือ รูปแบบ เทคนิค และวิธีการอย่างหลากหลายที่มีประสิทธิภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน นายวัฒนาแก้วมงคล มีผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะที่สำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นายวัฒนาแก้วมงคล มีการเลือกคัดสรร ใช้สร้าง และพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้การจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สามตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ นายวัฒนาแก้วมงคล มีกระบวนการที่ได้มา ซึ่งข้อมูลสารสนเทศที่เป็นผลจากการเรียนรู้เพื่อปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการเรียนรู้ความก้าวหน้าและพัฒนาการของผู้เรียนที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียนโดยวิธีการเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นายวัฒนาแก้วมงคลมีกระบวนการการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มศักยภาพระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียนนายวัฒนาแก้วมงคลมีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้กระตุ้นความรู้ความสนใจใฝ่ศึกษาอบรมบ่มนิสัยตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะการทำงานมีคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่านิยมที่ดีงามปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสร้างแรงบันดาลใจและเสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มศักยภาพมีความปลอดภัยและมีความสุขระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนายวัฒนาแก้วมงคลมีการดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบโดยการรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์สังเคราะห์จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนจัดทำโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้เรียนรายบุคคลระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชานายวัฒนาแก้วมงคลมีการดำเนินการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้านที่ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างเป็นระบบมีความถูกต้องและเป็นปัจจุบันเพื่อเป็นสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนประจำชั้นหรือประจำวิชาที่รับผิดชอบระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองนายวัฒนาแก้วมงคลมีกระบวนการการพัฒนาสมรรถนะของครูรายบุคคลโดยมีแผนการพัฒนาตนเองและดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องสอดคล้องกับสภาพปฏิบัติงานความต้องการจำเป็นองค์ความรู้ใหม่หรือตามนโยบายหรือแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษาหรือส่วนราชการต้นสังกัดโดยนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองมาพัฒนาด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพนายวัฒนาแก้วมงคลมีกระบวนการการพัฒนาวิชาชีพครูโดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษาหรือระดับเครือข่ายหรือระดับชาติและแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์คุณค่า เป้าหมายและภารกิจร่วมกัน เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร และสร้างนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาวิชาชีพ มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ